อย่าลืมแก้ที่ต้นเหตุก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแก้ที่ปลายเหตุดูข้างล่างก่อน ดูที่ดินก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับ โตลันโตชุดสะสมอาหารเปิดตาดอกทุเรียนเฮียยิ่งการันตี สวัสดีครับผมครับ วันนี้เฮียยิ่งพาทัวร์นะครับ วันนี้เราก็มาดูทุเรียนกันอีกแล้วนะครับ เป็นโรค รากเน่าโคนเน่านะครับ เข้าต้น นะใบก็กำลังเหลืองๆนะครับ นี่ฮะวันนี้เราจะมาดูอาการของต้นทุเรียนนะครับ ที่มันเป็นกันอยู่ นะฮะมันก็อยู่คู่กับสวนทุเรียนเราเนี่ยนะครับ เราจะทำไงให้มันเบาบางลงนะครับ หรือแก้ให้มันหายได้นะครับ มันก็อยู่ที่ ในการจัดการนะครับ เรื่องปัญหาดิน นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องแก้ตรงนี้ก่อนครับ ต้นเหตุก่อน นะเดี๋ยวเราไปดูต้นดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เราจะรักษากันยังไงนะครับ ไปดูกันครับผมไปครับ นี่ก็เป็นอาการ เริ่มแรกนะครับ ของต้นที่มันเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับ นะฮะ เหลืองออดเลยใบนะครับ นะฮะหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะจัดการนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้นะครับ ทางดิน อันดับแรกนะครับ เห็นไหมฮะเหลืองมาก หนักมากโทรมมาก ครับเป็นไงบ้างครับ เราก็เดินดู ไอ้ต้นที่มันเป็นโรคนะครับรากเน่าโคนเน่าอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับเราใส่ตัวบล็อกโรคข้างล่างไปแล้วนะครับ1รอบนะครับ แล้วอีก15วันหลังจากนี้นะครับ เราจะใช้ตัว ปุ๋ยให้ยิ่งนะครับ ใส่หมกโคนเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตามด้วยชุด ฟื้นต้น นะฮะของทางร้านนะครับ ดึงรากดึงใบกันเลยนะฮะหลังจากนี้นะครับ เราจะมาดูอาการกันว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหน อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืมแก้ที่ต้นเหตุก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแก้ที่ปลายเหตุ ดูข้างล่างก่อน ดูที่ดินก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับ มันเกิดจากดินเราต้องแก้ที่ดินนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับพี่ยิ่งพาทัวร์วันนี้ขอบคุณนะครับที่ตามสวัสดีครับผม